วันนี้ฉันต้องเห็นธาตุแท้ของว่าที่ลูกสะใภ้ตัวเองให้ได้
ป้า เข้ามาที่นี่ได้ยังไง ร้านนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนจนนะ
ป้าหิวข้าวนะจ๊ะ ป้ายังไม่ได้กินอะไรเลย หนูพอจะมีอะไรให้ป้ากินไหมจ๊ะ
แล้วป้ามีเงินเหรอ
นี่จ้ะ
ยี่สิบบาท ถ้าป้ามีเงินแค่นี้ ป้าไปกินร้านข้างทางเถอะ เพราะร้านของฉันเริ่มต้นก็จานละแปดสิบแล้ว
ป้าเดินไปไม่ไหวหรอกจ้ะ
นั่นก็เรื่องของป้าไม่ใช่เรื่องของฉัน
คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หน้าซีดจังเลยค่ะ
ป้าหิวข้าวนะจ๊ะ
งั้นคุณป้ารอหนูอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ หนูมีข้าวกล่องที่ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวหนูมาให้ค่ะ นั่งรอที่โต๊ะนี้นะคะ
ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แฟนเจ้าแจ็คก็คงจะดี เพราะเด็กเสิร์ฟคนนั้นน่ารักกว่าตั้งเยอะ
ป้า ป้าทำบ้าอะไรของป้าเนี่ย เห็นไหมว่าพื้นมันเลอะหมดแล้ว แพมรีบหาผ้ามาเช็ดสิ
ค่ะคุณเป้
ป้าขอโทษนะหนู ที่ทำให้หนูต้องลำบาก
ไม่เป็นไรเลยค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ หนูเช็ดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งค่ะ
รีบเช็ดสิมัวชักช้าอยู่ได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกค้า แล้วยอดไม่ได้ตามเป้าคุณแจ็คเล่นงานฉันแน่
ค่ะ
เดี๋ยวเร็วสิ
ค่าน้ำเท่าไหร่จ๊ะหนู
ค่าน้ำสิบห้าบาท แต่ค่าแก้วหนึ่งร้อยบาท
ทั้งเนื้อทั้งตัว ป้ามีเท่านี้แล้วจ้ะ
นี่ป้า มีเงินอยู่แค่นี้ป้ายังจะ
เดี๋ยวค่ะคุณเป้ ค่าน้ำแค่สิบบาทเองค่ะ อีกอย่างคุณป้าเขาไม่ได้ตั้งใจทำหก หนูไม่คิดเงินหรอกค่ะ ตังทอนค่ะคุณป้า
แกแพม แกอย่าคิดนะ ว่าแกสนิทกับคุณแจ็คแล้วจะทำอะไรก็ได้อะ
ฉันแค่พูดความจริงค่ะ เราทำงานบริการก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้วอีกอย่าง แก้วพลาสติกราคาแค่ไม่กี่บาทเองค่ะคุณเป้
นี่แกกล้าหักหน้าฉันต่อหน้าลูกค้าเหรอ
เปล่านะคะคุณเป้ ฉันแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ คนเราต้องมีคุณธรรมไม่เอาเปรียบคนอื่น เรื่องนี้คุณเป้ก็น่าจะรู้ดีนะคะ
นี่แกมีสิทธิ์อะไร ถึงกล้ามาสอนฉัน
ฉันไม่กล้าสอนคุณเป้หรอกค่ะ เพราะความดีมันสอนกันไม่ได้ มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ
ปากดีจังเลยนะ งั้นแกรีบไปเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากร้านซะ ฉันไล่แกออก
คุณเป้คะ
เมื่อกี้ผมได้ยินว่า คุณจะไล่ใครออกนะครับ
คุณแจ็ค อ๋อเปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
เปล่าอะไรล่ะ เมื่อกี้เธอยังจะไล่หนูคนนี้ออกอยู่เลย
หุบปากไปเลยป้า มันไม่ใช่เรื่องของป้านะ
แม่ แม่มาทำอะไรที่นี่ครับ แล้วทำไมแม่ถึงแต่งตัวแบบนี้
แม่ แม่เหรอคะ
ก็ฉันมาดูลูกสะใภ้ที่แกเลือกไง นิสัยแย่จริง
อะไรนะครับ แม่ แฟนของผมคือคนนี้ต่างหาก
ค่อยโล่งอกหน่อย แล้วแม่คนนี้ล่ะเขาเป็นใคร
ผู้จัดการเป้ คุณมีอะไรจะอธิบายไหมครับ
คุณแจ๊คคะ ฉันขอโทษนะคะ คือฉันไม่รู้จริงๆค่ะ ว่าคุณป้าเป็นแม่ของคุณแจ๊ค
ฉันก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน ว่าธุรกิจของฉัน จะมีผู้จัดการนิสัยแย่ๆแบบนี้
ผมผิดหวังจริงๆ ที่รู้ว่าคุณดูแลร้านและพนักงานของเราแบบนี้
คุณแจ๊คคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ เห็นแก่ที่ฉันทำงานที่นี่มานานค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าแม่ผมเป็นคนตัดสินใจ ใครก็คงช่วยคุณไม่ได้หรอก ผมว่าคุณไปเก็บข้าวของนะครับ
แม่ขอโทษนะลูก ที่ตอนแรกแม่ตาถั่วไปหน่อย คิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นแฟนลูก แต่โชคยังดีที่ลูกชายแม่สายตาดีเยี่ยม หนูแพมจ๊ะ แม่ขอบคุณสำหรับข้าว ขอบคุณสำหรับน้ำใจ และขอบคุณ ที่หนูไม่ตัดสินคนอื่นแค่ภายนอกนะ
หนูแค่ทำตามหน้าที่ค่ะคุณป้า คุณผู้หญิง
เรียกแม่สิจ๊ะ เรียกแม่ดีกว่านะ
ค่ะ คุณแม่
ตอนนี้แม่รู้แล้ว ว่าเพชรแท้ ไม่จำเป็นต้องผ่านการเจียระไน หรือว่าทดสอบอะไร พอคุณค่า มันอยู่ในตัวของมันเอง